ค่ะออฟฟิศซินโดรมนะคะ คืออาการปวดที่เกิดจากการใช้งานกล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆนะคะ เป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถเลย ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยทุกวันซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการลุกลามนะคะ กลายเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะคะ ซึ่งเราก็จะมักจะพบว่าจะเกิดที่บริเวณคอบ่านะคะ หรือบริเวณหลังส่วนล่าง ทีนี้ก็จะรวมไปถึงอาการปวดหรือชาบริเวณแขนและมือด้วย ซึ่งเกิดจากการกดทับของเส้นประสาทส่วนปลายเวลานานๆนะคะ ทีนี้คนส่วนใหญ่อะค่ะ ก็มักจะเข้าใจว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็จะเกิดเฉพาะพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเกิดได้กับหลากหลายอาชีพนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ อย่างเช่นในทันตแพทย์นะคะที่ต้องใช้แขนนะคะทำฟันเวลานานๆ ในวิศวกรนะคะที่จะต้องเดินทางบ่อยๆขับรถบ่อยๆนะหรือว่าต้องไปเดินตรวจงานตามที่ต่างๆนะคะ รวมไปถึงในคนที่เล่นโทรศัพท์เป็นระยะเวลานานทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการของออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ